วงสวิงที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนนั้นอยากจะมี แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าสวิงที่ดีนั้นเป็นอย่างไร ร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับทุกต้นแบบวงสวิงระดับโลก ในรายการ Swing Factor ครับ และวงสวิงระดับโลกนะครับที่เราจะวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับ เป็นนักกอล์ฟที่คว้าแชมป์รายการ Fortinet Championship ถึง สอง สมัยติดต่อกัน และในวัย สามสิบเอ็ด ปีของเขายังคว้าแชมป์ พี จี เอ ทัวร์มาแล้วถึง ห้า รายการ Max Homa ครับ และก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วงสวิงของ Max Homa นะครับเพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเข้าใจแต่ละตำแหน่งของวงสวิงได้อย่างง่าย เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับ สิบ พี System กันครับ สิบ Position ในกอล์ฟสวิงก็คือ สิบ พี นะครับ Position แรกนะครับจะเป็นตำแหน่งของการ Set up ตำแหน่ง พี สอง นะครับคือตำแหน่งก้านขนานพื้น ตำแหน่ง พี สาม ครับคือแขนขนานพื้น พี สี่ ครับคือตำแหน่งของ Top Swing นะครับ พี ห้า ครับตำแหน่งแขนขนานพื้นในขณะที่กำลัง down swing พี หก ตำแหน่งก้านขนานพื้นในขณะที่ down swing เช่นเดียวกัน พี เจ็ด ครับคือตำแหน่ง Impact Position นะครับ พี แปด คือตำแหน่งก้านขนานพื้น Follow through พี เก้า ตำแหน่งแขนขนานพื้น Follow through และ พี สิบ ครับตำแหน่งการจบวงสวิง และวงสวิงของ Max Homa นะครับเราจะวิเคราะห์กันทั้งฝั่ง Face On และ Down the Line นะครับเริ่มกันที่ฝั่ง Face On กันก่อนเลย และวงสวิงของ Max Homa นะครับเราจะวิเคราะห์กันทั้งฝั่ง Face On และ Down the Line เริ่มมาที่ฝั่ง Face On นะครับฝั่งด้านหน้านะครับสิ่งที่เราเห็นกันนะครับ posture การยืนนะครับการยืนเนี่ยเท้าค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างมากนักนะครับแล้วก็มีการ flare เท้านะครับหรือว่าการเปิดปลายเท้าออกทั้งสองข้าง ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญนะครับที่จะทำให้มีการ turn ตัวได้ดีนะครับการจับ grip นะครับ grip สำหรับมือซ้ายเนี่ยค่อนไปทาง strong นะครับตัว V มือซ้ายนะครับชี้มาที่ไหล่ขวานะครับส่วนตัว V มือขวาชี้มาที่กลางหน้าอกนะครับเรียกได้ว่ามือซ้ายเนี่ยค่อนไปทาง strong เล็กน้อยส่วนมือขวานะครับมาที่กลางหน้าอกก็คือเป็น neutral นั่นเอง ส่วนการยืนนะครับมีการเอียงตัวเล็กน้อยนะครับให้สัมพันธ์กับการตี driver นะครับถึงแม้จะเป็นการตี driver นะครับแต่ว่าแนวก้านของ Max Homa เนี่ยไม่ได้ sharp lean back นะครับก็ยังมีการ lean forward เล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าจากการยืนเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ยืนกว้างมากนะครับแล้วก็ไม้เนี่ยไม่ได้ lean ถอยหลังนะครับตำแหน่ง ball position ก็เหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ที่ส้นเท้าซ้ายนะครับจะอยู่ค่อนมาทางกลางเท้านั่นเองนะครับ ส่วนจากตำแหน่งนี้นะครับ back swing ขึ้นมาที่ตำแหน่ง พี สอง ครับ Take away มาที่ตำแหน่ง พี สอง นะครับโลโก้ของถุงมือนะครับชี้เข้าหากล้องนะครับแปลว่ามีการ turn ตัวไม่ได้ roll มือออก เพราะถ้า roll มือเนี่ย โลโก้ของถุงมือนะครับจะชี้ขึ้นฟ้า แต่ถ้าเรา turn ตัวเนี่ยโลโก้ของถุงมือเนี่ยจะชี้มาที่กล้องที่เราเห็นจากมุมนี้เลยนะครับ ขึ้นมาที่ตำแหน่ง พี สาม นะครับเราเห็นการ turn ตัวที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่มีการหักข้อมือนะครับ turn ขึ้นไปต่อจนถึงตำแหน่ง top swing นะครับตำแหน่งนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะผมเห็นหลังของ Max Homa เนี่ย turn ตัวแบบสุดเลยนะครับเรียกได้ว่าหันหลังชี้เป้าเลยนะครับ และตำแหน่ง พี สี่ นะครับตำแหน่งมือของ Max Homa เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกับเท้าขวานั่นเองนะครับไม่ได้ลึกเข้ามาจนอยู่ด้านหลังศีรษะนะครับลงมาที่ พี ห้า ครับเราเห็นการ shift น้ำหนักนะครับเดี๋ยวผมขีดเส้นตรงนี้เล็กน้อยนะครับมีการ shift น้ำหนักไปทางซ้ายนะครับมาตำแหน่ง พี ห้า ที่ผมชอบคือศอกขวาอยู่หน้าตัว จริงๆก็ต้องบอกว่า move นี้เราก็เห็นกันมาเยอะละนะครับว่าตำแหน่ง พี ห้า ลงมาเนี่ยศอกต้องอยู่หน้าลำตัว เพราะว่าถ้าท่านนักกอล์ฟมองผมจากในลักษณะเนี้ยศอกไปอยู่หลังลำตัวเนี่ยไม่สามารถออกแรงได้นะครับต้องอยู่หน้าลำตัว คล้ายๆ แบบเวลาที่เราจะปาก้อนหิน หรือว่าให้ศอกอยู่หน้าตัวเนี่ยเราจะออกแรงได้ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ จากตำแหน่งนี้ครับลงมาที่ พี หก นะครับตำแหน่งก้านขนานพื้นนะครับเริ่มมีการถีบตัวขึ้นนะครับ พี เจ็ด ครับ Impact ขาซ้ายเหยียดตรงนะครับส่งไม้ไปจนจบวงสวิงอย่างสวยงามครับยืนรักษา balance แล้วก็มีการถีบขึ้นจนปลายเท้าซ้ายเนี่ยเปิดออกทันทีนะครับ โอเคดูในเรื่องของ balance กันบ้างครับดูเรื่องของการถ่ายน้ำหนักผมจะขีดเส้นนะครับห่างจากสะโพกขวาเล็กน้อยและสะโพกฝั่งซ้ายครับ backswing ขึ้นมาครับ Max Homa เนี่ยมีการ shift น้ำหนักมาทางขวานะครับสังเกตจากตำแหน่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมจะขีดห่างจากสะโพกขวานิดนึงนะครับเรียกว่ามี gap อยู่ แต่พอเขา start backswing มาเนี่ยมีการ load pressure มาทางขวานะครับรวมไปถึงการ turn ตัวเนี่ยจะเห็นว่าสะโพกฝั่งขวาหรือถ้าเราเห็นที่กระเป๋ากางเกงฝั่งขวาเนี่ยมีการหันออกนะครับเรียกว่ามีการ turn ออกแต่ยังมี pressure ที่ยังเก็บอยู่ฝั่งขวาไม่ได้เป็นการ turn ออกจากเส้นนะครับ ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้นะครับถ้านักกอล์ฟบางท่านอาจจะมองว่าคือการ sway แต่สำหรับมุมมองผมในสิ่งที่เห็นตรงนี้เนี่ยแม็กโฮมาเขาไม่ได้ออกจากเส้นด้วย hip ที่ไม่มีการ turn ถึงแม้จะดูเหมือนหลุดจากเส้นเล็กน้อยแต่ยังมีการ turn ตัวอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการ load pressure มาเต็มฝั่งขวาแต่ไม่ใช่อาการ sway เพราะถ้า sway จริงๆเราจะไม่มีทางเห็นแม็กโฮมาเนี่ยสามารถที่จะ turn ตัวได้สุดคนที่ sway คือคนที่อยู่ในลักษณะนี้ตัวไม่สามารถ turn ได้แต่ถ้าสะโพกมาชิดเส้นขวาแต่เรายังสามารถเห็นหลังของเขาได้เนี่ยแปลว่าเขาแค่ load pressure ให้เต็มแต่ยังใช้การ turn ตัวได้อย่างดีนั่นเองเรียกได้ว่ามีการโหลดน้ำหนักก่อนที่จะเริ่มการหมุนนั่นเองนะครับจากตำแหน่งนี้ครับ พี สี่ ลงมา พี ห้า ครับเราก็จะเห็นการโหลดน้ำหนักกลับไปฝั่งซ้ายอีกเช่นกันเราจะเห็น gap ตรงนี้นะครับที่สะโพกซ้ายนะครับกับเส้นตรงนี้เนี่ยมี gap อยู่ เมื่อเริ่มสตาร์ทเราจะเห็นสะโพกซ้ายเข้าไปชิดเส้นทันที และไม่ใช่เพียงแค่ชิดเส้นครับ ทะลุออกจากเส้นได้เลยนะครับ พี ห้า ทะลุออกจากเส้น พี หก ทะลุออกจากเส้นและ พี เจ็ด ก็ยังอยู่ด้านซ้ายของเส้น แปลว่าเขาใช้การถ่ายน้ำหนักในแรงด้านข้าง ในการโหลดขวาโหลดซ้ายค่อนข้างที่จะมากนะครับ จบวงสวิงนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ ก็เราเห็นแล้วว่ามีการโหลดน้ำหนักได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูกันที่ฝั่ง down the line กันต่อครับ ฝั่ง down the line นะครับ เดี๋ยวเราขีดเส้น shaft plane elbow plane และ shoulder plane กันก่อนนะครับ เพื่อดูแนวไม้นะครับว่าวิเคราะห์เบื้องต้นว่า Max Homa เนี่ยเป็นคนที่ตี ball flight ในลักษณะไหนนะครับ backswing ขึ้นมาหน้าตำแหน่ง พี สอง ครับ แนวไม้นะครับมาตาม shaft plane พี สาม ครับ ตำแหน่งนี้มืออยู่ใต้ elbow plane ต้องบอกว่าอันนี้เรียกว่ามี arm depth นะครับ ก็คือมีมือเนี่ยที่ลึกเข้าไปข้างหลัง ไม่ได้ลิฟต์ยกขึ้นมาหน้าตัวนะครับ จากตำแหน่งนี้ครับ turn ตัวขึ้นไปต่อ จากตำแหน่ง พี สี่ นะครับ ลงมาที่ พี ห้า ครับ ตำแหน่งมือนะครับ ลงมาที่ใต้ elbow plane ลงมาที่ พี หก ครับ ไม้มาใต้ shaft plane นะครับ ลงไปที่ พี เจ็ด impact นะครับ แล้วส่งไม้ไปต่อ ถ้าเราเห็นแนวไม้ในลักษณะนี้นะครับ ที่มาใต้ shaft plane แบบนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะบอกได้ว่า Max Homa เนี่ยตี ball flight นะครับ ที่เป็นลักษณะของการตี draw นั่นเองนะครับ ดูในเรื่องของ detail วงสวิงนะครับ ในการยืน พี หนึ่ง ครับ ผมจะเห็นการยืนนะครับที่เหมือนว่าเท้าซ้ายจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเราได้เห็นแนว swing plane เขาแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นคนที่ตี draw และการยืนที่เท้าซ้ายสูงอย่างนี้เนี่ยก็สัมพันธ์กับการตี draw นั่นเอง การยืนเท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวาเล็กน้อยนะครับ take ขึ้นมาที่ตำแหน่ง พี สอง ตำแหน่ง พี สอง หน้าไม้ขนานกับแนวกระดูกสันหลังนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าหน้าไม้ square นั่นเองนะครับ ขึ้นมาที่ พี สาม มี arm depth ค่อนข้างเยอะคำว่า arm depth เยอะในที่นี้คือถ้าเราขีดเส้น vertical line นะครับ จากตูด grip ลงมาเนี่ย เราจะเห็นว่าตำแหน่งของตูด grip เขาเนี่ยอยู่ที่ข้อเท้าฝั่งขวานะครับ เรียกได้ว่าถ้าขึ้นชันหรือขึ้นด้านหน้าเนี่ย มือเนี่ยจะอยู่ปลายเท้าขวาไปเลย คืออยู่ด้านนอกเท้าไปเลย แต่แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามี arm depth ที่มือเนี่ยลึกเข้ามานั่นเองนะครับ ตำแหน่งมืออยู่ด้านหลังของหัวไหล่นะครับ จากตำแหน่ง top swing ตรงนี้นะครับ เราขีดเส้นที่ตูด grip กันอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังข้อเท้าเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการ turn ตัวในลักษณะนี้เนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าน่าจะเป็นคนที่ตี ball flight draw นั่นเองนะครับ downswing ลงมาตำแหน่ง พี ห้า ครับ ตำแหน่งนี้ พี ห้า โดยปกติแล้วนะครับ ผมอยากจะเห็นเนี่ยสะโพกเนี่ยเปิดไปมากกว่านี้นะครับ ก็คือเราต้องไม่เห็นขาซ้ายแล้ว แต่ Max Homa เนี่ยตำแหน่งนี้ผมยังเห็นขาซ้ายอยู่ แปลว่าเขาใช้แรง lateral ค่อนข้างเยอะ ก็คือมีการถ่ายน้ำหนักด้านข้าง มากกว่าแรงที่เป็น spin หรือว่าแรงหมุนนะครับ เราเห็นการโหลดขวา เราเห็นการโหลดซ้ายนะครับ รวมไปถึงการใช้การ turn ตัวในลำตัวช่วงบนนะครับ จากตำแหน่งนี้ครับลงมา พี หก นะครับ หน้าไม้ square พี เจ็ด Impact นะครับ พี แปด พี เก้า และส่งไม้จนจบวงสวิงนะครับ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกันในเบรกหน้าครับ